สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาส่องคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันเนาะหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนั้นก็พ่ายแพ้กับทีมชาติไทยของเราในศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ไป สองต่อสาม เซตนะคะทำให้สนามแรกก็เป็นไทยของเรานะคะที่คว้าแชมป์มาครองได้ค่ะ ไทยเราก็สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ โดยแมตช์นี้นะคะทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะเวียดนามไปได้แบบสูสีมากๆเลยนะคะสามต่อสอง เซตเนาะด้วยสกอร์ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด และ สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าแมตช์นี้เนี่ยเวียดนามเขาก็ต้องการที่จะชนะไทยเรามากๆเลยเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยชนะไทยเราได้เลยเนาะแม้แต่ครั้งเดียวสำหรับเวียดนาม ก็เลยทำให้ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยแน่นอนว่าเวียดนามก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังสูงแล้วก็ก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดัน โดยเฉพาะตู้เย็นนะคะ วันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าตู้เย็นกดดันมากๆ คือไม่ยิ้มเลยเอาจริงก็ไม่ค่อยยิ้มอยู่แล้วเนาะแต่ว่า แมตช์นี้เนี่ยคือสีหน้านี่คือเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย และแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าแมตช์เนี้ยเขาชนะไทยได้เนี่ยโลกไม่สงบแน่นอน แต่ว่าแมตช์เนี้ยก็ต้องชื่นชมเขานะเขาก็เล่นได้ดีนะคะ แต่ว่ามันติดตรงที่ไทยเรานั้นเล่นได้ดีกว่าค่ะ และแมตช์เนี้ยที่ต้องชื่นชมมากๆเลยก็คือควีนบีมของเราเนาะแมตช์เนี้ยเล่นดีตั้งแต่ต้นเซตแรกเลยนะเรียกได้ว่าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยบอกควีนบีมได้เลยนะคะบีมรับจบค่ะ ยกให้พี่ไรเนี่ยเตรียมนับสกอร์รอไว้ได้เลยนะคะเป็นผู้เล่นที่โอ้โห ปีนี้คือแบบ top form มากๆ ร่างทองสุดๆนะคะ และอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีมากๆ อีกคนหนึ่งในแมตช์นี้ก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งค่ะ แมตช์นี้ก็ top form มากๆเหมือนกัน โดยเฉพาะเกมบล็อกนะคะ โอ้โห บล็อก โฟร์ที กับตู้เย็นเนี่ยอยู่หมัดเลย จนทำให้ทั้ง โฟร์ที แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยโดนทัวร์เวียดนามลงฉ่ำเลยนะ เออ แอดไปไล่อ่านดูคอมเมนต์แล้วนะคะ โอ้โห โดนทัวร์ลงฉ่ำเลย เดี๋ยวเราค่อยมาฟังกันเนาะว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเขาแสดงมุมมองความคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังเกมนี้ค่ะ ในส่วนของผู้เล่นคนอื่นๆนะคะ แมตช์นี้ก็ช่วยกันเล่นได้ดีมากๆค่ะ อย่างพรพันธ์นะคะ แมตช์นี้ก็เซตดึงบล็อกหลอกบล็อกได้ดีมากๆเลยนะคะ บางจังหวะเนี่ยแทบไม่มีบล็อกเลย และแมตช์นี้ก็จ่ายบอลได้ค่อนข้างหลากหลายค่ะ และออมสินวันนี้การส่งออมสินลงมาก็ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟของออมสินเนี่ยทำให้ไทยของเรานั้นได้เปรียบเยอะเลยละค่ะ เอาจริงๆแอมมองว่าลูกเสิร์ฟเนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะ เออ การที่เราเสิร์ฟหนักเสิร์ฟกดดันเขาได้ดี เสิร์ฟเสิร์ฟตัดเกมรุกของเขาได้ดีเนี่ยทำให้ไทยของเรานั้นมีโอกาสที่จะ run แต้มได้อะค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้แต้มเป็นชุดเลยเนาะในช่วงที่ออมสินนั้นลงไปเสิร์ฟ ก็ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ดีนะคะ ลงมาก็ช่วยทีมได้เยอะมากๆค่ะ ส่วนเพียวปีนุนน้องเฟิร์น เตยหัตถยา แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็ช่วยทีมได้ดีมากๆค่ะ เอาละค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องดูคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันบ้างเนาะว่าหลังจบเกมเนี่ยเขาได้มีการออกมาแสดงมุมมองความคิดเห็นยังไงกันบ้างค่ะ โดยท่านแรกนะคะเขาบอกว่าก็ชมบิ๊กเตือนไปเถอะบิ๊กเตือนก็คือตู้เย็นเนาะ นั่นคือยังไม่เจอกำแพงบล็อกแน่นๆนะสิ เออ บิ๊กเตือนเวลาที่แข่งระดับนานาชาติไม่เคยโดดเด่นเลย และเซตเตอร์ตัวรับบอลแรกแล้วก็เกมรับของเราเนี่ยยังด้อยกว่าทีมไทยอยู่ในระดับหนึ่งอ่า คอมเมนต์ต่อไปนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีตัวรับบอลแรกดีๆเนี่ยแล้วจะให้เซตเตอร์เซตสวยๆได้ยังไง วันนี้บางตำแหน่งเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆ แต่ก็ยังไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกในขณะที่ฝั่งไทยนั้นเขาสลับตัวผู้เล่นตลอด เลยรักษาสภาพร่างกายได้อ่า ต่อไปนะคะเขาบอกว่าวันนี้ตู้เย็นเจอไทยเล่นแบบ ขวัญเสีย ขวัญกระเจิง เล่นแบบไม่มีความมั่นใจเลย โดนบล็อกร่วงไปหลายลูก แมตช์เนี้ยทีมไทยบล็อกเราได้เยอะมาก แต่เราบล็อกเขาได้แค่ไม่กี่ลูกในเซตที่หนึ่ง เราเล่นได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเลย ดูแล้วจิตใจยังแกว่งอยู่เวลาที่เจอกับทีมที่เก่งๆ คอมเมนต์ต่อไปนะคะเขาบอกว่าวันนี้ทีมไทยชนะก็เพราะเสียงเชียร์จากแฟนๆของเขานั่นแหละอ่า คอมเมนต์ต่อไปนะคะเขาบอกว่าสนามสองเจอกันค่อยแก้มือไหม อ่า คอมเมนต์ต่อไปนะคะเขาบอกว่าวันนี้เด็กๆเล่นได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อไปนะคะเขาบอกว่ายินดีกับทีมชาติไทยที่ป้องกันแชมป์ไว้ได้ อ่าขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่านัดนี้ทั้งทีมเล่นได้ไม่ดีเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะเขาบอกว่าแฟนๆอาจจะเสียดายนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเกมสูสีใช้ได้ หวังว่าสนามสองตู้เย็นจะเล่นได้นิ่งและก็มั่นใจมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าแม้จะผิดหวังนิดหน่อย แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามด้วยที่ได้รองแชมป์ครับ คอมเมนต์ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าแพ้ชนะอยู่ที่ตู้เย็น ใครจะมองว่าเธอเก่งก็เรื่องของเขา แต่สำหรับฉันไม่เลย พอลงสนามใหญ่เจอทีมเก่งๆทีไรก็แพ้ตลอด นั่นแหละคือเหตุผลที่ยังไปเล่นต่างประเทศไม่ได้ ต้องเรียนรู้จาก โฟร์ ที ก่อน คอมเมนต์ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเวียดนามก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าไทยแลนด์บล็อกดีมาก แพ้ไทยในวอลเลย์บอลหญิงก็เป็นเรื่องปกติ เลิกด่านักกีฬา เลิกตัดสินเขาแบบแรงๆเถอะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าวันนี้ทุกคนในทีมเล่นดีหมด และทุกคนช่วยกันแบก โฟร์ ที เห็นไหมคะทุกคนเริ่มที่จะแบบเริ่มที่จะตำหนิ โฟร์ ที กับตู้เย็นกันแล้วนะคะ และชาวเวียดนามท่านต่อไปนะคะก็บอกว่า โฟร์ ที บุกไม่คม รับเสิร์ฟก็ไม่ดี กลายเป็นมีปัญหาหลายจุด วันนี้เล่นได้อ่อนอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามทั้งหลายครับ ผลการแข่งขันวันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไร ไทยยังเหนือกว่าเราอยู่นิดหน่อย พวกเขามักได้แข่งกับทีมเก่งๆ ส่วนเวียดนามนั้น มักแข่งกับทีมที่อ่อนกว่า พอเราเก่งขึ้นเขาก็พัฒนาไปอีก แต่วันนี้เราทำได้ดีมากแล้วนะที่เก็บสองเซตจากไทยได้ เรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว ถ้าเกิดว่าแพ้ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย อันนั้นคงน่าตกใจ แต่นี่แพ้ไทยก็แค่เสียใจนิดหน่อย แล้วสู้ต่ออย่าท้อนะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าน่าเสียดายที่ตู้เย็นเสิร์ฟพลาดเยอะทำให้เสียความมั่นใจควรแก้ไขตรงนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าตู้เย็นวันนี้เล่นด้วยสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงทำให้เล่นไม่ออก ขณะที่บล็อกของไทยวันนี้ทำได้ดีมาก ไทยได้แต้มจากการบล็อกเยอะจริงๆ แต่ว่ายังไงทั้งทีมของเราก็พยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว อย่าลืมนะว่าไทยนั้นเขาเล่นในระดับโลกเลยนะ คอมเมนต์ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าตู้เย็นเล่นเก่งก็จริง แต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าเธอพลาดในจังหวะสำคัญหลายครั้ง ถ้าเกิดว่าเธอเล่นได้แม่นยำกว่านี้ ไม่เสียสมาธิแบบนี้ ก็น่าจะเอาชนะไทยได้แล้ว แล้วก็เรื่องการบล็อก ถ้าตามบล็อกให้แน่นกว่านี้อีกนิดนึงก็คงจะดี เพราะทุกครั้งที่ไทยตบ ไม่มีใครตามบล็อกเลยเซ็งมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าที่ไทยเล่นได้ดีกว่าเราตรงที่เขาเล่นฉลาดมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าหม้อไฟแบบไทยทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดก็เลยไม่อยากกิน เราเลือกทางที่ปลอดภัยกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเราได้กินเนี่ยอาจจะต้องเจอกับความเดือดดาลจากคนไทย คนไทยก็ไม่รู้จะเป็นยังไง อาทิตย์หน้ากลับไปกินลาบที่หนิงบินยังจะบำรุงร่างกายได้มากกว่านี้อีก อ่า <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าวอลเลย์บอลชายก็ยังจิตตกเวลาที่เจอกับอินโดนีเซีย ส่วนทีมหญิงก็เป็นแบบนั้นเวลาที่เจอกับไทย อ่า คอมเมนต์ต่อไปค่ะเขาบอกว่าพวกเขาสูงน้อยกว่าเราด้วยซ้ำแต่ยังบล็อกได้ทั้งตู้เย็นทั้งทุย ส่วนเรานั้นสูงกว่าแต่กลับบล็อกเขาไม่ได้เลย ดูแล้วมันเจ็บจี๊ดใจมาก ก็ประมาณนี้นะคะคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามที่ได้หยิบยกมานะคะ ก็นี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามก็ออกมาแสดงมุมมองความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นแค่บางส่วนส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะ ที่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ